ผมอยากให้ท่านไปเที่ยวกันนะนี่ผมเดินแทบไม่ไหวเลยนะ เดินแทบไม่ไหวเลยนะขึ้นไปภูลังกานะฮะ ภูลังกา นะครับพญานาคานะถ้ำพญานาคานะครับนะที่นี่เนี่ยผมบอกว่านะเขารับกันแค่วันละ700นะเราต้องลงจองนะถึงจะขึ้นได้ ผมเชื่อว่าต่อไปสถานที่ตรงนั้นน่ะจะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีผู้คนแห่แหนไปกันเยอะมากเลย เพราะว่าณภูลังกานี่มีความพิเศษนะ เป็นภูเขาที่มีความพิเศษนะ ไม่น่าเชื่อว่าเราเพิ่งมาฮือฮากันเมื่อ 2-3 ปีให้หลังนี่นะ แต่ปีนี้เขาบอกนะครับเราไปดูเนี่ยนะไปดูหลายๆที่นะ พญานาคาหรือพญานาคเนี่ยอยู่คู่กับประเทศไทยมาช้านานนะครับแล้วก็พี่น้องชาวลาวด้วยนะ อย่างของนครพนมเขาศรีสัตตนาคราชนะครับนะแล้วก็ศรีสุทโธ นะครับก็จะมาทางอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นศรีสุทโธดังหมดเลยฮะตอนนี้พญานาคราชดังหมดเลยแล้ว บนภูลังกาท่านรู้ไหมไม่น่าเชื่อนะทั้งภูเลยนะทั้งภูคือทั้งเขาทั้งลูกเนี่ย เป็นนะเป็นคล้ายๆเกล็ดพญานาคเนี่ยทั้งลูกเลยนะเดินไปตรงไหนก็จะมีหินที่คล้ายๆเกล็ดพญานาคนะ ทั้งภูลังกาเลย แล้วเขาบอกว่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ยผมได้คุยกับ นะได้คุยกับพานนะ พานบุญบอกว่า เกล็ดเนี่ยตอนหลังมาขึ้นเยอะฮะ ตอนหลังเนี่ยเกล็ดขึ้นเยอะมากเลยฮะ แล้วก็ให้เหมือนกับว่าส่งสัญญาณน่ะเหมือนส่งสัญญาณให้รู้ว่า นี่คือถ้ำพญานาคาฮะ นะนี่คือถ้ำพญานาคานะครับนะตอนแรกเนี่ยผมบอกตรงๆนะครับที่ผมไปอ่ะนะผมไปผมไม่คิดจะขึ้นนะเอานี่พูดกันตรงๆนะ ไม่คิดจะขึ้นเลยนะครับนะไปโดนนะไปโดนทาง นะทางอาจารย์แขกลือเสาะทักนะ อาจารย์แขกลือเสาะมาบอกผมบอกว่า นะพี่อนุชานะอาจารย์แขกบอกอย่างนี้นะพี่อนุชา พี่เกิดปีมะโรง จำเป็นต้องขึ้น ผมก็ไม่รู้ระยะทางนะบอกตรงๆแล้วผมก็ไม่ได้ถามไถ่ใครแล้วไม่รู้ระยะทางว่าระยะทางเป็นยังไงแล้วผมก็ไม่เคยดูเรื่องราวสารคดีก่อนว่าขึ้นไประยะทางเท่าไหร่แล้วหนทางเป็นยังไงไม่เคยรู้ แต่วันที่ขึ้นเนี่ยเผอิญว่า พ่อครูหมอเท่านะพ่อเพชรพ่อครูหมอเท่าเนี่ยอายุ62แล้วก็อาจารย์ประสูตินะอาจารย์ประสูติเนี่ยอายุก็นะไล่เลี่ยนะไล่เลียงกับผมนะคือพอๆกันอะไรเงี้ยนะอาจารย์ประสูติเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่เคยธุดงค์มาแล้วหลายภูเขานะครับ แล้วครั้งนี้เนี่ย ผมไปต้อนรับอาจารย์ประสูติด้วยแล้วก็มีโอกาสนะมีโอกาสขึ้นไปพร้อมกับอาจารย์ประสูตินะ ตอนขึ้นไปเนี่ยนะครับนะขึ้นไปแรกๆเนี่ยพอเดินขึ้นไปบนภูเนี่ยนะ มันก็ต้องผ่านชั้นหินนะฮะผ่านชั้นหินแล้วท่านรู้ไหมว่า คืนก่อนที่ขึ้นไปเนี่ยฝนตกแล้วฝนตกทั้งคืนเลย ก็มานั่งนึกว่าถ้าฝนตกเนี่ยเวลาขึ้นภูแบบเนี้ย อาจจะลื่นแล้วอาจจะขึ้นลำบาก แต่ว่า ตอนเช้าเนี่ยไม่ตกครับ ผมได้มีโอกาสขึ้นไปนะมีกำลังใจเพราะขึ้นไปพร้อมกับ พระอาจารย์ประสูติวัดในเตาฮะ พระอาจารย์ประสูติตอนนี้ดังมากนะถ้าทางใต้นี่พระอาจารย์ประสูตินี่ถือว่าเป็นพระเกจิที่อยู่ในระดับแนวหน้าพระอาจารย์ประสูติเนี่ย ท่านเดินไปพร้อมผมผมก็ถามท่านแล้วก็เดินไปพร้อมกัน ท่านเดินไปได้ สักระยะหนึ่งนะผ่านเขามีนะ A B C D E F G H I J K L ฮะ นะจะไปจบที่ L นะครับ นะเขาเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะฮะ A B C นะขึ้นไปถึง L ฮะ ผมเห็นว่าพระอาจารย์ประสูติเนี่ยน่าจะเดินไปถึงชั้น C นะ C แล้วก็ D ฮะ พอจะชั้น D เนี่ยปรากฏว่าพระอาจารย์ประสูติท่านเหนื่อยฮะ ท่านเหนื่อยเพราะว่าที่เหนื่อยเนี่ย นะท่านฉัน นะน่าจะฉันน้ำนะที่เขาเอามาถวายเนี่ยนะฉันน้ำแล้วก็มีความรู้สึกว่านะคลื่นไส้เหมือนจะอาเจียนท่านเลยขอตัวลงก่อนฮะนี่พระอาจารย์ประสูติไปถึงประมาณชั้นดีแต่ว่าพ่อครูหมอเท่าเนี่ยเดินไปพร้อมนะตอนแรกเดินไปก่อนแล้วก็มารอพระอาจารย์ประสูติปรากฏว่าพ่อครูหมอเท่าเคยขึ้นไปสุดยอดแล้ว แต่ครั้งนี้เนี่ยท่านบอกว่า พ่อครูหมอเท่าบอกว่าถ้าพระอาจารย์ประสูติขึ้น อาจารย์อ๋อขึ้น นะ ท่านก็จะขึ้นไปด้วยแต่ถ้าทั้งสองนี้ไม่ขึ้นท่านก็ไม่ขึ้นเพราะว่าท่านขึ้นมาแล้วท่านจะพาขึ้นไปปรากฏว่า พอ อาจารย์ประสูติไม่ขึ้นนะพ่อครูหมอเท่าก็ถอยออกมาด้วยนะไม่ได้ขึ้นด้วยก็เลยเหลือผม <laughs> เหลือผมแล้วก็คุณแดง แล้วก็นะมีบางท่านนะก็ขึ้นไปนะผมเดินขึ้น ท่านรู้ไหมว่าผมเคยไป นะ ไป หลายที่ แต่ว่าที่นี้เนี่ยผมบอกว่าเป็นที่ที่ท้าทายมาก ไม่รู้ว่าใครเคยขึ้นภูลังกาหรือเปล่า ภูลังกาเป็นที่ที่ท้าทายมาก นะผมไม่นะผมไปขึ้นเนี่ย นะ เขาคิชกูฏผมก็ขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่าที่นี่เนี่ยเป็นภูเขาที่ไม่ไกลมากนะเอาเข้าจริงๆจากพื้นราบขึ้นไปหายอดเนี่ยไม่ไกลมากประมาณ2กิโลกว่าๆถ้าไม่ผิดนะต้องถ้าผิดก็ขออภัยนะประมาณ2กิโลหรือ 2,400 เมตรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าหนทางที่ขึ้นเนี่ย ลำบาก ลำบากเพราะอะไรฮะ เพราะว่าเขาเนี่ย เป็นทางชัน บางช่วงเนี่ยชันมาก ถึงขนาดว่าเขาต้องทำบันไดลิงอ่ะคล้ายๆบันไดอ่ะนะบันไดที่ขึ้นตรงเนี่ยแล้วเวลาขึ้นเราก็ต้องนะใช้มือเนี่ยไต่แล้วโหนขึ้นน่ะ นะมันจะค่อนข้างชันบางช่วง ก็เลยทำให้มันนะปวดมา <coughs> ปวดแขนปวดขา พอขึ้นไปได้สักประมาณครึ่งทางนะประมาณ1,000 เมตรปรากฏว่าเหนื่อยฮะ แล้วหอบ นะเหนื่อยแล้วหอบเพราะผมอายุเกือบ60แล้วนะฮะ58แล้วเหนื่อยแล้วหอบแต่ก็มีหลายๆคนก็เหนื่อยแล้วหอบแต่เขาบอกว่า ถ้าขึ้นไปสุดแล้วเนี่ยจะได้บุญมากผมก็พยายามนะครับเดินขึ้นไป นะเดินไปจนสุดนะครับแม่พอขึ้นไปสุดท่านรู้ไหม เหมือนขึ้นสวรรค์โอ้โหอากาศดีมาก ขึ้นไปสูดอากาศบริสุทธิ์ด้านบน แล้วด้านบนมีเจดีย์ของหลวงปู่เสา มีเจดีย์ของนะหลวงปู่วังอยู่ด้านบนฮะ หลวงปู่เสาเนี่ยเป็นอาจารย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เขาบอกว่า พระสายปฏิบัติเนี่ย ต้องอยู่ป่าอยู่เขาอยู่ถ้ำใครที่จะไปภูเขาควายประเทศลาวจะต้องมาที่นี่ หลวงปู่ศรีก็มาที่นี่ จะต้องมาที่นี่นะครับพระธุดงค์ส่วนใหญ่ต้องมาที่นี่ แล้วนะกลับจากภูเขาควายก็ต้องมาที่นี่อีกนะครับเพราะที่นี่เปรียบเสมือนนะแดนของพระวิปัสสนากรรมฐานนะครับ ภูนะภูตรงนี้ฮะภูลังกาเขาเรียกภูลังกานะครับ นะขึ้นไปด้านบนเนี่ยจะมี บ่อน้ำนะบ่อน้ำที่เป็นนะเป็นบ่อเล็กๆนะแต่บ่อนี้ไม่เคยแห้งจะเป็นหน้าแล้งหน้าฝนบ่อนี้ไม่เคยแห้งน้ำจะอยู่ตลอดเขาเรียกว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ผมได้ไปถ่ายรูปแล้วเอาน้ำเนี่ยนะป่าพรม แล้วผมได้มีโอกาสไปนั่งสวดมนต์กับฆราวาสขมังเวทด้านบนนะฮะ ด้านหน้าของรูปเหมือนของหลวงปู่เสา นะหลวงปู่เสาตามที่เขาบอกเล่าเนี่ย หลวงปู่เสาท่าน ลงมานะตอนนั้นนะท่านลงมาบิณฑบาตด้านล่างนะ แล้วท่านก็นะ หยิบเอาหินเนี่ยทีละก้อนสองก้อนขึ้นไปนะครับ นะขึ้นไปเพื่อไปนะสร้างนะเสนาสนะสิ่งปลูกสร้างด้านบนเนี่ยเพื่อไปสร้างเจดีย์นะ นี่คือหลวงปู่เสานะครับ โอ้โหถ้าดูหนทางนะผมบอกนะดูหนทางแล้วลำบากมาก แต่ท่านก็มานะพยายาม
นั่นแหละพามิตรนั่นแหละ
ผมขึ้นไปท่านเชื่อไหมเขาไปเขาจะมี กรุ๊ปแต่ละกรุ๊ปนะ แล้วมันจะมีสุนัขอยู่สองตัว สุนัขสองตัวนี้นะครับเหมือนไกด์ เหมือนไกด์ท่องเที่ยวเหมือนผู้ที่นำทางนะเวลานักท่องเที่ยวขึ้นมันขึ้นด้วยจากพื้นราบเนี่ยมันขึ้นไปด้วยนะ แล้วมันขึ้นไปถึงนะเขาบอกเขาพูดกันเล่นๆว่าอีกหน่อยจะเอาพวกยาดมยาอมยาหม่องอะไรเนี้ยใส่บนหลังมันนะแล้วก็ให้มัน <laughs> ขึ้นไป <laughs> แล้วมันขึ้นไปถึงอ่ะโอ้โหแล้วมันเก่งมากขึ้นไปทุกรอบ แล้วมันรู้ด้วย มันรู้ด้วยว่าคนเนี่ยจะเดินไปทางไหนก่อนฮะแล้วกลับทางไหนมันนำเลยนะมันนำเดินไปทางนี้กลับมาทางนี้เดินไปทางนี้กลับมาทางนี้มันรู้หมดเลย นะเขาบอกว่าที่นั่นเนี่ย สมัยเมื่อก่อนคนหลงกันเยอะ เพราะว่ามีนะขึ้นไปแล้วเนี่ยในนั้นมีเมืองลับแล นะมีเมืองบางบท นะเข้าไปแล้วเนี่ยนะออกไม่ได้ นะเข้าโอ้โหแล้วผมไปดูนะหินเหินเนี่ยโอ้มีลายงดงามทีเดียวเลยนะครับนะลายงดงามเป็นนะจะเห็นว่าเป็นหินเนี่ยจะเป็นพญานาคราชเนี่ยนะทั้งหมดเลยนะเป็นเกล็ดขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะแล้วก็มีลวดลายมีนะมีเศียร ผมไปถึงเศียรที่หนึ่งนะเศียรที่หนึ่งก็ไปขอพรให้กับแฟนรายการด้วยที่เศียรพญานาคเศียรที่หนึ่งนะพญานาคาแล้วก็เศียรที่สามส่วนเศียรที่สองเนี่ยเขาไม่พาไปเพราะเขาบอกว่ามันไกลจากพื้นที่นะก็เลยนะไปแค่เศียรหนึ่งกับเศียรสามเศียรหนึ่งกับเศียรสามเนี่ย อาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศไปแล้ว นะ คุณนะมดดำไปแล้วนะคุณแจ็คแฟนฉันไปแล้วนะครับนะตรงนั้นนะฮะแล้วก็นะเขาบอกว่าเศียรสามเฉพาะตรงเศียรสามเนี่ยจะมีดาราศิลปินนักแสดงอะไรต่างๆไปที่เศียรสามเนี่ยเพราะว่าพอขอแล้วนะทุกอย่างดีขึ้นนะ ทุกอย่างในชีวิตดีขึ้นเฉพาะนะตรงเศียรสามเศียรสามเนี่ยนะครับผมไปยืนถ่ายรูปที่เศียรสาม นะตาของพญานาคาหน้าตาดุนะ ตาดุนะตาของพญานาคาเราจะเห็นชัดเลยนะมีเกล็ดแล้วก็มีหน้าคล้ายๆพญานาคแล้วก็มีตานะ ผมไปนะขึ้นไปแล้วก็ไปได้นะผมบอกว่าตรงนี้เนี่ยผมอยากให้ท่าน นะอยากให้ท่านได้มีโอกาสไปนะ แต่ว่าถ้าท่านอายุมากกว่าผมเนี่ยนะ60 กว่าท่านต้องสำรวจร่างกายให้ดีนะว่าร่างกายท่านไหวไหมนะถ้าเป็นโรคประจำตัวโรคหัวใจนะโรคเบาหวานอะไรตรงนี้อะไรต่างๆเนี่ยต้องเช็คร่างกายให้ดีเพราะว่าไม่ใช่ภูธรรมดา ไม่ใช่ภูเขาธรรมดาเอาอย่างนี้ดีกว่า นะ เขาแต่ว่าเขาทำนะเขาทำสถานที่ขึ้นเนี่ยเขาบริการได้ดีมากนะผมบอกว่าพื้นที่เขาทำได้ดีแล้วนะวันที่เขาปิดเนี่ยเขาปิดไป1 เดือนนะปิดไป1 เดือนเพื่อปรับปรุงพื้นที่แล้วเขาเปิดเมื่อวันที่1ที่ผ่านมาเนี่ย วันที่ผมไปเนี่ยเขาเปิดแล้วให้ขึ้นกันน่ะก่อนวันหนึ่งเนี่ยเขาให้คนเนี่ยไปสำรวจพื้นที่เก็บขยะเก็บอะไรเอาคนขึ้นไปเก็บขยะเก็บอะไรให้เรียบร้อยนะแล้วไปสำรวจพื้นที่ว่าสามารถจะปลอดภัยในการขึ้นไปนะครับ เขาจะมีเป็นช่วงๆที่เขาทำบันไดอ่ะบันไดนะบันไดเหล็กนะฮะบันไดเหล็กเนี่ยนะเป็นช่วงๆขึ้นไปก็ผมบอกแล้วเนี่ยบันไดเนี้ย นะบันไดเนี้ยค่อนข้างจะท้าทาย บันไดท้าทายยังไงครับ คือถ้าเราไปขึ้นภูเขาธรรมดาเนี่ยนะครับบางที่เขาไม่มีบันไดเนี่ยนะเราก็จะเดินขึ้นไปเดินขึ้นไปแต่ถ้ามีบันไดเนี่ยนะครับเราจะก้าว นะก้าวเท่ากับเราเนี่ยนะออกกำลังกายขาทั้งแขนทั้งขานะจะต้องปวดไปทั้งตัวแหละนะถ้าคนไม่ออกกำลังนะถ้าคนไม่ออกกำลังเนี่ยปวดนี่ผมปวดไปหมดเลยนะปวดตั้งแต่เอวไปยันขายันน่องเลยนะครับเพราะว่ามันจะต้องใช้กำลังในการโหนนั้นเราจะเห็นว่ามีบางคนเขาเอาถุงมือไปด้วย นะเอาถุงมือไปด้วยนะอย่างวัยรุ่นเขาไปกันเขาเอาถุงมือไปด้วยนะเพราะว่าบางทีมันต้องจับราวบันไดเนี่ยนะครับนะแล้วก็นะโหนตัวขึ้นไปเพื่อจะทำให้มันผ่อนเรื่องการใช้ขานะ นั้นเนี่ยใครจะไปก็ดูแลสุขภาพให้ดีแล้วผมเชื่อว่าเรามีบุญ มีบุญยังไงฮะ ก็ตาม เราตามนะสายธรรม ของอดีตพระคณาจารย์ชื่อดังสายวิปัสสนากรรมฐานสายพระป่าอย่างหลวงปู่เสาอะ หลวงปู่เสานี่ถือว่าเป็นต้นแล้วนะ เป็นต้นสายแล้วนะ นั้นถ้าเราอยากจะตามต้นสายพระป่าสายวิปัสสนากรรมฐานต้องไปที่นี่ฮะ เพราะว่าหลวงปู่เสาเป็นต้นสาย นะ ต่อลงมาก็คือหลวงปู่มั่นภูริทัตโต นั้นเราตามนะตามสายธรรมตรงเนี้ยนะขึ้นไปเท่ากับเราได้บุญ นะมีบุญนะครับได้มีโอกาสขึ้นไป นะบนยอดภูแล้วก็ดูนะฮะดูตัวเมืองเนี่ยเห็น สวยงามทีเดียวนะครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับนะถ้าท่านยังตัดสินใจอยู่เนี่ยท่านดูคลิปผมเอาคลิปมาลงนะ 2-3 คลิปแล้วนะท่านลองดูนะครับว่าท่านพร้อมไหมที่จะไป นะต้องขอบคุณนะครับนะงานนี้เกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีอาจารย์แขกลือเสาะ นะอาจารย์แขกลือเสาะ เป็นคนนะประสานให้Kampeenewsได้มีโอกาสนะไปแล้วก็ไปเก็บภาพบรรยากาศแล้วก็ถ่ายทอดให้ท่านได้ติดตามรับชมกัน วันนะเราอธิบายกันนิดนึงหน่อยแล้วกันฮะ วันที่ไปเนี่ยนะครับ กลางคืน นะกลางคืนเขามีพิธี นะทำพิธีประกอบพิธีขอขมานะฮะ นะขอขมาแล้วก็นะพิธีเปิดเขาจะทำในตอนเช้าแต่กลางคืนเขาขอขมาแล้วก็นะสะเดาะเคราะห์เสริมชะตาชีวิตให้กับผู้ที่เข้าไปร่วมพิธีเขาจุดเทียนนะจุดเทียนโอ้ยแสงสว่างทั่วเลย นะแสงสว่างคือทำการจุดเทียนเนี่ยทำให้ชีวิตสว่างไสวนะเหมือนแสงเทียน นะคนโอ้โหขนาดไปลำบากอย่างนั้นนะครับคนเต็มเลยครับ คนนั่งกันโอ้โหเต็มเลยแล้วก็ฆราวาสขมังเวทเนี่ยเขาพร้อมใจไปนะ พร้อมใจกันไปร่วมพิธีนะครับนะไม่ว่าจะเป็นนะ อาจารย์อ๋อบ่อทอง นะอาจารย์แขกลือสอ มี นะอาจารย์ เพชรพ่อครูหมอเท่ามีอาจารย์เอกมงคลมีอาจารย์จ้ำศรีบุรพา มีหลายท่านนะครับขอโทษที่อาจจะเอ่ยนามไม่ครบเนี่ยนะฮะ เป็นฆราวาสขมังเวทที่ผมบอกนะครับ มีลูกศิษย์ลูกหาเลื่อมใส และชื่นชอบเยอะนะฆราวาสนี่นะฮะเขาบอกว่าชาวต่างประเทศนี่นะครับชื่นชอบมากนะฆราวาสขมังเวทเนี่ย ของไทยเนี่ย นะเขา ส่วนใหญ่บางท่านก็มีการสักยันต์นะมีการสักยันต์มีนะเรื่องของคาถา อักขระยันต์อะไรมอบให้ นะสำหรับคนที่ศรัทธาเนี่ยนะครับ นะผมก็ไปแล้วก็โอ้โหพิธีนะผมไปถ่ายทอดสดเนี่ยจริงๆผมอยากจะไปนั่งมันนะไปนั่งสมาธิเพราะฟังแล้วมันนะหลับตาเนี่ยนะฮะพอหลับตาโอ้โหมันดูนะมันดูเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะ เพราะเราได้อยู่ในพิธีนะแต่เผอิญว่าผมต้องทำงานไงผมก็ถ่ายทอดสดแล้วก็เก็บบรรยากาศมาให้ท่าน พอตอนเช้าเนี่ย ตอนเช้าเขาเป็นบรรยากาศ นะ บรรยากาศของการพิธีเปิดนะเปิดถ้ำนะแต่ตอนกลางคืนเนี่ยเขาเสกวัตถุมงคลด้วยนะเป็นวัตถุมงคลที่ทางซุ้มขมังเวทนะจะเขาจัดสร้างนะครับนะวัตถุมงคลถ้าใครสนใจวัตถุมงคลก็ลองถามอาจารย์อ๋อบ่อทองหรืออาจารย์แขกหรือสอดูนะครับวัตถุมงคลที่เขาจัดสร้างถ้าใครสนใจนะครับนั้น นะแต่ตอนเช้าเนี่ย ตอนเช้าเขามี นะเขามีพิธีเปิดยิ่งใหญ่ทีเดียว นะยิ่งใหญ่นะก็มีการลำถวายของนะนักเรียนนักศึกษาด้วยนะ ผมก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกท่านนะครับกองขอบคุณนะครับที่ท่านติดตามอ้าวนะมานะเอาเรื่องนี้จบไปก่อนนะครับนะสำหรับเรื่องนี้นะถ้ำ ภูลังกา